ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัดกิ่งให้ดูนะครับ มีคนคอมเมนต์มาถามว่าตัดกิ่งให้ดูหน่อยนะครับ มาครับ เดี๋ยวจะจะตัดแล้วก็จะลิให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกแป๊บนึงครับ เพราะว่าถ้าตัดกิ่งสวยก็เสียดายนะครับ เพราะว่ากิ่งจะใช้อยู่นะครับ เอาอันที่มันไม่สวยเลยแล้วกัน อ่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเช็คของนู้น อ่า เอากิ่งนี้นะครับ ตัดไม่ต้องไว้ยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อให้มันแตกใหม่นะครับ มาครับ ตัดแล้วก็จะลิให้ดูนะครับ นะครับ วิธีลินะครับ ลิให้พ้นกระดูกขั้วใบนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับตัดกิ่ง นี่ครับ แค่นี้ก็ติดได้แล้วครับ นี่ครับ ง่ายๆเองครับ ก็แค่นี้นะฮะ นี่ครับ แค่นี้ก็ไปติดได้แล้วครับ รู้ว่าตอมใหญ่ก็ตัดประมาณนี้ก็กำลังดีครับ เห็นไหมฮะ พอมันแตกก็จะแตกขึ้นมาสวยครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราตัดสั้นจะสวยนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ครับผม สวัสดีครับ